วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นครั้งที่ แปดสิบสอง ที่ข้าพเจ้านายวรยุทธ สอนน้อย เฟซบุ๊ก นุกเกอร์ ดับเบิลยู สอนน้อย รหัส ศูนย์หกห้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและบทต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลคาตตุหิเทวตายปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนางหุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลคาธาตุธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยังปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวา ภะคะวันโตสันติเกปเจขคาถาภาสยามติ อะตะโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวาปุริโสสมัญชิตังวาปะหังภาษาระยะภาษาลิตังวาปะหังสัมมิงชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตริตาภวันโตปุระปุระโตปตุระหังสุอะระโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกมังคถังอภาสิมหาสมโยปวนสมิงเทวกยาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอตโขปราเทวตาภควันโต สันติเกอิมังคถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอรโนอุชุกมะกังสุสรติวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรขันติปันติตติ อัตโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเจตวาขีลังเชตวาบรีขังอินทกิลังโอหจามะเมชาเตจรันติ สุทาวิมลาจคุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาภควันโต สันติเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเดหัง เทวกยังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตาปรมายวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตริหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตาปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตริหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกยนัง นามานิกิติสามิภิกขเวเทวกยนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกยนังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธรรมภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะสิโลกมนุษย์กสามิยถาภูมาตัสตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมัยตาปุโทสีหวัสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตามะนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพิญญาพิญโยปัจ ปัญจสเตยตวาวเนกาปิโลทเวระโตอมริสถาสาวเกสาปเนวเตเทวกยา อภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกดุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังอเปเกสตมัตถขุงสหัสสังอัตถฟตวิงฟตังเอเกสหัสสานัง อมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัตถขุงทิสาสภาภุลาหงตัญจสพิงอบัน ตัญจสพังอภินยะบาวะขิตวานะจักขุมาตโตอมริสถาสาวกสาวเกสาสเนวเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิติสามิคิระหิอนุปุพโส สตสหัสสาวจิขาภูมากาปิโลวัฏวายทิมันโตชิมันโตวรวันโตยาสัสโนวัฒมนาภิกามุงภิกนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมวตายขานาตาวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนวันโต ยาสัสโนมัทมนาภิกามุงภิกนังสมิติงวนัง สาราคิลาติสหัสสายขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนพระมนาภิกามุงมิกนังสัมปิติงวนังอิเจเตโสรัสสะสายขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนพระมนาภิกามุงมิกนังสัมปิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกามุงภิกนังสัมปิติงวนังคูมิโรราชาไอโกเวปุรสันนิเวสนังปิญโยนังสตตสาสังยขนังปยิรุปัสสิคุมพิโรราชาไอโกเวโสปาคาสัมปิติงวนังปุริมันจัตทิสังราชาตตะละโถปสาสติคณพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปราปิตสาภาโวยนนามามะปลาอิทิมันโตชิริมันโตนะวันโตยาสัสสิโนวรมนาภิกามุงภิกนังสัมปิติงวนัง ทักขินันจัตทิสังราชาวิรุโหตปสาตปสาสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปราปิตสาภาโวอิทันนามามะปลาอิทิมันโตชิริมันโตนะวันโตยาสัสสิโนวรมนาภิกามุงภิกนังสัมปิติงวนัง ปัจจิมันจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปราปิตสาภาโวอิทันนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยาสัสสิโนพระมนาภิกามุงภิกนังสัมปิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุวิโรตปสาสติยัคขนังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปราปิตสาภาโวอิทันนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสัสสิโนพระมนาภิกามุงภิกขุนังสัมปิติงวนังปุริมาทิสังทัตตละโถทักขิเนนะวิรุหโกปชิเวนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังชตาโรเตมหาราชาสุมันตาจตุโรทิสาทัตตลมนาทังสุวเนกาปิรวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญญนิกาสถามายาคุเรนตุเวเนนตุวิภูจะวิจะวิภูโตสหจันทโนกัมมเสโถจะกินุมันถุนิมันถุจะปานาโทปมัญโยเทจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันธโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะทิมพรูสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสารายุปิโมทมนาภิกามุงภิกุนังสัมปิติงวนังอาถาโคนาวาสานาภสานาคาเวสลาสาตถกากัมกัมปรัสตลาอาคูปายคาสายาติพิยามุนาตตรัฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวโนมหานาโคโสภคาสัมปิติงวนังเยนะเขาราเชสาสารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสารเตวนะมัชฌปตาจิตราสุวรรณาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปนโนเขมมกสิบุทโธ สันหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสารณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสตาภาต ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสโนกรกัญชามหาสมาอสุราทานเวกสาเวปจิติสุจิติจัปปหาราโทนมุจิสหสตัญจาปริปุตนังสเพเวโรจนามกาสนัยหิตวาพริงเสนังราหุพัทธมุปาคมุงสัมโยธานิพัทันเตภิกนังสมติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนเทเสเตทัสสากยาสเพนะตะวนิโนทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสสิโน โมทมนาภิกขมุงภิกขนังสมิติงวนังเวนดูจะเทวาสารีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทโสปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยโสปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานคตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลากา วาสุนังวสโวเสโทสโคปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสถากยาสเพนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสโนมัทมนาภิกามุงภิกนังสมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชลมกิสิขาริวะลรินทกาจะโลชาจะอุมาอุปานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยะรุจิราอาคู อาคู วาสวะวาสวเนสิโนทัสเตทัสสากยาสเพนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสโนมรมนาภิกมุงวิกนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุมานุสามานุสุตมากิทาปัทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูอริโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปโรคามหาปโรคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสถากยาสเพนะตาวนิโนทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสสิโนมรมนาภิกามุงภิกนังสมิติงวนังสุกาคุรุมาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไกหาปามุขาอาคูเทวาวิจักขณาสธามัตตาหารคชา มิสกาจะยสสิโนทนยังอาคาปชุโนโยริสาอภิวสติทัสเสเตทัสสากยาสเพนะตาวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสิโนวรมานาภิกามุงภิกนังสมิติงวนังเคมิยาตุสตายามากัตกาจะยสสิโนสัมพิตกาลมะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสากยาสเพนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยาสสิโนมัทมนาภิกามุงภิกนังสมิติงวนังสัทเทเตสัทเทเตเทวนิกายาสเพนะตาวนิโนนามันวเยนะอาขันยุงเยจันเยทธิสาสหบาวุธาชาติมะขีรังโอคาตินมนาสวังเขโมคาโตนัง นาคังจนวะอสิตาติตังสุปามาปรมโตจปุตโตอิทิมโตสหัสนังกุมารโรติโสจะโสปะคาสัมปิติงวนังสหัสพรามโลกานังมหาพรามาปิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสตาอิสาอาโคปเจกวะสวัตติโนเตสัญจมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเจสเพ เตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสปรามเกมรเสนาภิกามิปัสสะกนะสามันทิยังเอธาคันหาถาพันธถาราเคนะพันธมุทุพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุญจิตาโกยุนังอิติตถามหาเสโนกนาเสนังอเปสเยปานินาตละมาหจะสรังกตวานะเพรุวังยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังบุโธสยังวเส จันจะสพังอภิชยะววัคคิตวานะจักุมาตโตมันยิสตาสาวเกศาสเนรเตมาลเสนาภิคันดาเตวิชานันทภิกโว เตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธทัสสาสนังวีตรากิหิปกามุงเนสังโลมปิชยุงสเพวิชตาสังคามาพยาดีตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหรติ อิสิปตเนมิคัทเยตัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุมันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปภาชิเตนะนังเสวิตภายโยจยังกาเมสุขามะสุขาริกานุโยโคหิโนคัมโมโบสุนิโกนรุโยอนัตถสนิโต โยจยังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุโขนรุโยนัตถสนิโต เอเตเตภิกขเวอุบอนเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเทนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสามายะอภิญญายะสัมโพธายานิพพานายะสังวัตติกตมาจสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเทนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสามายะอภิญญายะสัมโพธายานิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยทังคิโกมะโข เสยทีถังสมาธิติสมาสังกปรสมาวาจาสมากัมมันโตสมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเทนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกัปปะริเทวะทุกขโทมนัสโสปยสาปิทุกขาอัมปิยหิสัมปโยโคทุกโขปิยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนรปฏิตัมปิทุกขังสังกิตเตนะปัจจุบาทนขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยังตัณหาโพโนภวิกานันทิราคะสหคตาตตระตตลาภินันทินีสยติถังกมตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตสายเยวะตัณหายะเสสะวิราคานิโรโธจโคปฏินิสังโฆมุตติอนาริโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยทังคิโกมะโคสยติตังสมาธิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวอุเปอนันุสูเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปริยนังอุทปริปัญญาอุทปริวิชาอุทปริอโลโกอุทปริตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยยันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปริยนังอุทปริปัญญาอุทปริวิชาอุทปริอโลโกอุทปริตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยาตันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปริยนังอุทปริปัญญาอุทปริวิชาอุทปริอโลโกอุทปริอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวอุเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปริยนังอุทปริปัญญาอุทปริวิชาอุทปริโลโกอุทปริตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเว ปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปริยนังอุทปริปัญญาอุทปริวิชาอุทปริโลโกอุทปริตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปริยานังอุทปริปัญญาอุทปริวิชชาอุทปริโลโกอุทปริอิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปริยานังอุทปริปัญญาอุทปริวิชชาอุทปริโลโกอุทปริตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตปันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปริยานังอุทปริปัญญา อุทปริวิชชาอุทปริโลโกอุทปริตังโขปนิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจังสัจจิกาตันสัจจิกะตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปริยานังอุทปริปัญญาอุทปริวิชชาอุทปริโลโก อุทปริอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปริยานังอุทปริปัญญาอุทปริวิชชาอุทปริอโลโกอุทปริตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภเวตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปริยานังอุทปริปัญญาอุทปริวิชชาอุทปริอโลโกอุทปริตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามณีปฏิปทาอริยสัจจังภวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปริยานังอุทปริปัญญาอุทปริ วิชาอุทปริโลโกอุทปริยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังวัฏสาคุรังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพรหมเกสัสนพรามณิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติเอวันติปริวัตตังวาทสากรังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพรหมเกสัสนาพรามณิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยสิงญาณัญจาปนะเมทัสสนังอุทปฏิอกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิฐานิปุ ปุณพโวติอิธัมมโวจะภควาอันตมนาปัญญวิคยาปัญจวัคคียาภิกขุภควันโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจาปนะเวยากรันสมิงพญามาเนยสมโตโคนทัญญสามวิริชังวิตมะลังธรรมจักขุงอุทปริยังกิจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมาเทวาสัตตมนุสาเวสุงเอตัมภควาพราณสยังอิสิปตเนอนุตตรัง อิสิปตเนมิคัตเรียอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอปวัติยังสัมมเนนวาพรามเนนะวาเทเวนะมาวามาเรนะวาพรหมุนาวาเกนติวา วาโลกสมินติภูมานังเทวานังสัทธังพุทวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังพุทวาตาวติงสาเทวาสัตตมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังพุทวายามาเทวาสัตตมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังพุทวาตุสิตาเทวาสัตตมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังพุทวานิมานุรติเทวาสัตตมนุสาเวสุงนิมานุรตินังเทวานังสัทธังพุทวาปรนิมิตวสวติเทวาสัตตมนุสาเวสุงปรนิมิตวสวตินังเทวาสัทธังพุทวาพรหมคยิกาเทวาสัตตมนุสาเวสุงเอตัมภวตาปรณสยังอิสิปตเนมิคัตเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอปวัติยังสัมมเนนะวาพรามเนนะ วาเทเวนะวามาเรนะวา พรามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมิติอิติหาเตนะคะเนนะเตนะมุตเตนะยาวะพรหมโลกาสโทอัมพุคัจขันชิอายันตะทัสสะสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิ สัมปเวทีอัมปามาโนจะโอลาโลโอวาโสโลเกปตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสีวรโพคนทัญโยอัญญาสีวรโพคนทัญโยติอิติหิหังอิติหิหังอายสมโตคนทัญญสะอัญญาคนทัญโยเตวนามังอโหสีติ เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควารังสมมาสัมพุทโธวิชาจารังสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสตัมมาสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ สิบธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีอรณิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติสิบสองสักตวาสักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสนินานัสสันตุปตวาสเปทุกขาวูปสเมนตุเตสักตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปาริลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสนินานัสสันตุปตวาสเพพยาวูปสเมนตุเตสักตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสนินานัสสันตุปตวาสเพโลคาวูปสเมนตุเต สิบสามพระคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานังจตุสัจจาสปังรสังเยปิวิงสูนราสวาตันหังกราทโย พุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิตาไมหังมัตเกเตมุสราสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเลสัมภคุณากโรทิเยเมอนุรุโตสารีปุโตจตคิเนโกนัญโยปิตภาคสมิงโมคลาโนจวามเกทคิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิตภาคสมิงสุริโยวาพังกโลนิสิโนสีสัมมโนโสปิโตมุนิปุงคุโบกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาตโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิฐาสิกุณากโรบุญโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถลาปัญจอิเมชตานลาเตติลากามมาเสสาสีติมหาเถลา วิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชนันตาสีระเตชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังทัชคังปัจโตอาสิวาเมองคุลิมาละกังขันธามูลปริตัญจะอาตานายะอาอาตานาติยสุตกังอากาเสชชนังอาสิ อาสิเสสาปกาลสันทิตาชินานา นาวรสังยุตาสัตตปการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาบารยตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตาชินาเตสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธาปัญชเรชนะปัญชิระ ชินาปัญชลามยัมหิวิหารันตังมหิตะเลสทาปเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุกโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาวิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตุรายโยสัทธมานุภาวปาริโตจลามิชินาปัญชเลติ สิบสี่บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสาสมาพินิมิตสาวุทันตังคีเมคลังอูทิตโขลัสเสนมารังทานาทิธรรมวิมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชยมังคลานิมาราติเลกามาพิยุชิตาสัพพรติงโครัมปนา ลาวะกะมะขะมัททะยะขังขันติสุนันดาวิธินาชิตวา มุนินโทตันเตชะสาพุนุเตชยมังคลานินาวราคิลิงขจวรังอติมัทธภูตังถาวคีจักกะ มัสนีวะสุธารุนันตังเมตตังภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพุนุเตชยมังคลานิอุคิตขางขมาติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาระวันตังอิติปิสังกรมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภนุเตชยมังคลานิกาตวานากัทมุทวังอิวะคาปินิยาจินจยาทุทวาจนัง ชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวนุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจากวาทะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภนุเตชยมังคลานินันโทปนันทาภุชคังวิปุทังมิหิติงปุเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภนุเตชยมังคลานิ ทุขาทิฏฐิภุชเคนะสุทธาถังพระมังวิสุทธิชุติมิทธิปคาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภนุเตชยมังคลานิเอตาปีพุทธชยมังคลาอัฏฐกถาโยวาจโนทินาทิเนสารเตมทันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุวัฏวานิโมขังสุขังอธิคัมเมยะนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัมภปานินางบุเรตวาปารุมีสภาปโตสมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจาวเจนะโหตุเตชย ชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยนังสักกยนังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสมพุทธานังอคปโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปปะทังสุริตังสุขโนสุมุหุโตจะจะสุยิถังพระมจาริสุปะคินังกายกัมมังวาจากัมมังวัฏคินังปะคินังมโนกัมมังปณีทีเตปะคินาปะคินานิกตวานะละพันตเถปะคิเนพระวันตุสาปมังคลังละขันตุสาปเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะสทาโสทีพระวันตุเตพระวันตุสาปมังคลังละขันตุสาปเทวตาสัมภธรรมานุภาเวนะสทาโสทีพระวันตุเตพระวันตุสาปมังคลังละขันตุสาปเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนะสทาโสทีพระวันตุเต สิบห้า ปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. สิบเจ็ด สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena nañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ